อยากสวยรวยและสูงสักทำยังไงคะลองฟังพระพุทธเจ้าตรัสดูค่ะแค่ฝึกกายวาจาจิตให้ดีไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจแม้ถูกว่าก็ไม่กระฟัดกระเฟียดแบบนี้ได้ครอบจัก,กรวาลเลยนะคะลูก ถ้าเราสวยใครๆก็อยากจะคุยด้วยหากว่าเราไม่สวยล่ะก็จะแพ้คนสวยนั่นแหละค่ะอันนี้ก็เป็นไปตามกรรมถ้าพวกนี้เราไม่สวยเราก็ทำเหมือนที่แม่จิ๊บบอกเมื่อตกี้น,นะคะหลายครั้งที่เราเห็นคนขายประกันมีสวยบ้างไม่สวยบ้างแต่ เขาบอกว่างานนี้ไม่ต้องเอาความสวยเข้ามาแต่คนเอาเข้ามาด้วยก็โชคดีไปให้เอาใจเข้ามาค่ะลูกให้เอาใจเข้ามามุ่งมั่นไม่จิ๊บก็ว่าทุกงานแหละนะต้องเอาใจที่มุ่งมั่นซื่อสัตย์อดทนเข้ามาหลายครั้งไม่จิ๊บบอกว่าเออถ้าคนยังไม่แต่งงานเป็นโสดเข้ามาได้ไหมได้แต่ส่วนมากจะแพ้คนที่แต่งงานแล้ว และมีลูกแล้วด้วยทำไมต้องแพ้แม่จิ๊บอ่าก็กลุ่มคนแต่งงานมีลูกโหโคตรอดทนเลยอดทนกับสามีอดทนกับลูกดึกดึกดื่นด,ดืต้องลุกขึ้นมาให้นมลูกตีหนึ่งตีสองกินวนทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน <c oughs> อันนี้แม่จิ๊บพูดถึงตัวเองนะคะ <c oughs> เดี๋ยวจะ ไม่แต่งงานกันแล้วยุ่งเลยไม่ขนาดนั้นลูกขาเราก็ต้องอดทนกับทุกเรื่องไม่จิ๊บถึงบอกว่าเออแล้วทำไมคนกลุ่มนี้ถึงอดทนกว่าคนที่เป็นโสด่ก็นี่แหลคะค่ะเพราะคนเป็นโสดหลายคนและส่วนมากไม่เคยอดทนกับเรื่องอแบบที่แม่จิ๊บพูดเรื่องลูกเ,เรื่องสามีแต่อาจจะอดทน อยากเรื่องอื่นก็ได้นะคะถามว่าสำเร็จไหมล่ะคนโสดน่ะสำเร็จแต่น้อยกว่าคนที่แต่งงานแล้วกับคนที่มีลูกแล้วเท่านั้นเองนะคะลูกไม่จิบจั่วหัวเกี่ยวกับเรื่องอยากสวยรวยสูงสักฝึกจิตให้ดีทั้งกายวาจาใจด้วยนะคะไม่มักโกรธ เดี๋ยวอ่านก่อนลัวผิดพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเสริมเติมแต่งคําของเรานะคะนี่นะคะลูกอย่าเกิดมาสวยรวยสูงสักแค่ฝึกกายวาจาจิตให้ดีไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจแม้จะถูกว่าก็ไม่กระฟัดกระเฟียดเกี่ยวกับการหายอยู่นะ เพราะเราอาจจะไปเจอลูกค้าว่าโดยที่เขาก็คิดว่ามันถูกแล้วก็ว่าเราเสียเสียหายหายก็มีเอาคนอื่นมาว่าเราก็มีตัวแทนเป็นอย่างโน้นตัวแทนเป็นอย่างนี้หลายคนก็โกรธและก็ไม่อยู่ในอาชีพเลยก็มีอย่านะคะเกี่ยวนะคะถ้าเราไม่โกรธลูกค้าก็จะงงเมตตาเราและในที่สุดคนโกรธเราไม่ชอบเรานี่แหละ น่าจะหลายพันหลายหมื่นคนแล้วนะคะที่กลับมารักเราและอุดหนุนเราไว้วางใจให้เราบริการลูกค้าการขายประกรันไม่ยากเม่จิบก่อนจากจะบอกลูกว่าขอให้ลูกๆเชื่อคนสำเร็จอย่างไร้เหตุผลไปก่อนเพราะหัวหน้าเนี่ยมันวินวินอยู่แล้ว ถ้าหนูได้ดีเก่งหัวหน้าก็ได้ดีด้วยได้ค่าบริหารสูงยิ่งหนูเก่งยิ่งหัวหน้าหน่วยเขาก็จะได้ดีด้วยมันวินวิน,วนจริงๆโอเคไหมคะลูกหวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันขอทุกคนโชคดีค่ะ